คนโสดนะจะได้พบรักแท้ในช่วงเดือนมีนาคมราบรื่นขึ้นและมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง
เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ
ดิฉันอาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาลนักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาลดูดวงชะตาให้คำปรึกษาทางด้านธุรกิจและพิธีปรับหนุนดวงเสริมชะตาชีวิต สวัสดีค่ะ พบกับอาจารย์เจนนะคะ อาจารย์เจนเทียนมงคลจักรวาล นักพยากรณ์ทำนายดวงชะตาและเจ้าพิธีกรรมเหนือดวงวิชาเทียนมงคลจักรวาล วันนี้อาจารย์มาทำนายดวงชะตาของเจ้าชะตาท่านผู้ที่เกิดในราศีเมษนะคะ หรือลัคนาเมษประจำเดือนมีนาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะ ในทิศทางอาจารย์ต้องขึ้น เขาเรียกว่าคอนเทนต์ไว้เลยว่าคนโสดนะจะได้พบรักแท้ในช่วงเดือนมีนาคม เพราะฉะนั้นใครที่เป็นคนโสดอยู่นะคะ เงี่ยหูฟังให้ดีเลยเป็นโอกาสของคุณแล้ว ใครที่ชอบอยู่แต่บ้านหรือว่าไม่ออกไปพบปะผู้คนเลยนะ ก็ออกมาเจอสังคมมาเข้าสังคมบ้างเพราะเป็นช่วงเวลาของคุณแล้วนะคะ แต่งเนื้อแต่งตัวให้ดูดีทั้งคุณผู้หญิงและผู้ชายนะคะ แล้วต้องบอกว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ที่มาดีที่ต้องบอกว่าจะเจอในสิ่งที่ดี จังหวะเวลาที่จะพบเจอเนื้อคู่คู่รักนั่นเอง สถานการณ์ก็จะกลับมาดีขึ้นในลักษณะคนที่อยู่เป็นคู่กันอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในเรื่องของความรักค่อนข้างหวือหวามากๆนะคะ ในชาวราศีเมษนั่นเอง และโดยเฉพาะใครที่ อยู่ที่หน้าจอหรืออะไรประมาณนี้ก็จะมีโอกาสพบรักออนไลน์ต่างชาติหรือว่าคนที่อยู่ไกลกันนั่นเองนะคะ หรือเป็นรักที่ไม่มีสถานะ แต่ก็มีคนคุยนั่นเอง เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงในเรื่องการงานก็เป็นมาถึงในจุดหนึ่งที่คุณจะค่อนข้างมีสมาธิกับเรื่องที่จะทำมาหากินค่อนข้างมากเลยนะคะ และจะรู้สึกว่าอยากฝึกฝนในตัวเอง คำว่าอยากฝึกฝนนั้นก็คือการพัฒนาตนเองหรือหาที่เรียนรู้หาการเรียนเสริมเรียนเพิ่มอะไรก็แล้วแต่ นำทุนที่มีอยู่และก็ต้องบอกว่าจำกัดด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ทำให้เราจะต้องมีสมาธิและมุ่งมั่นกับมันให้มาก คือเรียกว่าต้องฝึกฝนลับมีดกันตลอดเวลาเลยทีเดียว แต่เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมมากๆ เพราะมีการวางแผนกันเกิดขึ้น มีการทำงานรวมตัวมากกว่าหนึ่งคน เพราะฉะนั้นการรวมตัวทำงานก่อนหน้านี้เมษจะมีปัญหาในเรื่องของบริวารหรือ control ใครไม่ได้หรือควบคุมใครมีความรู้สึกว่าพลังอำนาจมันไม่มาเต็มแต่ช่วงจังหวะเวลาเดือนมีนาคมรู้สึกว่ามันจะราบรื่นขึ้นและผู้ใหญ่ก็จะเห็นผลงานมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งศัตรูภัยพานวินาศสันติชนะมารนะคะและต้องบอกว่าผู้มีอำนาจ หรือเจ้านายนะอาจารย์จะบอกในชาวราศีเมษว่าให้เป็นปลาที่ว่ายตามน้ำอย่าว่ายทวนน้ำกระแสน้ำเป็นอย่างไรให้เราทำตามนั้นเพราะเราจะอยู่กับผู้ที่มีอำนาจหรือเจ้านายอะไรก็แล้วแต่เราจะเชื่อฟังและเราจะทำงานให้แบบดีโดยที่เหมือนกับว่าไม่เอาความคิดหรือว่า ความมุ่งมั่นของตัวเองอ่ะเป็นที่ตั้งและโดยที่ไม่ฟังใครมันเป็นจังหวะเวลาที่ไม่ใช่มันเป็นจังหวะเวลาที่ชื่นมื่นและสมหวังนะคะเพราะฉะนั้นอย่าดื้อ <laughs> อาจารย์ต้องบอกในชาวราศีเมษว่าอย่าดื้อเพราะเป็นการกลับมาเริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแต่ในความเป็นผู้นำของชาวเมษดื้อนะแข็งขยันผู้นำอะไรประมาณเนี้ยก็คือคนเก่งนั่นแหละแต่ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ผู้ใหญ่จะมารองรับคุณมาช่วยเหลือคุณเป็นที่น่าเขาเรียกว่า น่าช่วยเหลือหรือน่าเอ็นดูประมาณนี้เพราะฉะนั้นก็ไหลตามน้ำเนาะแล้วก็ถ้าเกิดอาจารย์จะแนะนำก็ในสายของมูเตลูในสายของคนที่พิธีกรรมเหนือดวงนะคะก็ในเรื่องของการลงทองเสริมเมตตามหานิยมนั่นเองนะคะหรือไม่ก็ถ้ามี เอฟ ซี ของอาจารย์นะแล้วก็อาจารย์ลูกศิษย์ของอาจารย์ถ้าอาจารย์แจ้งจุดเทียนเมตตามหานิยมไปก็ฝากชื่อฝากดวงเกิดมาให้ทำเสริมในเรื่องเมตตามหานิยมให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดานั่นเองเพราะฉะนั้นจังหวะเวลาดีๆมาถึงแล้วช่วงเวลาดีๆที่สมหวังของในชาวเมษมาถึงแล้วแสดงความยินดีด้วยนะคะและที่สำคัญโชว์ศักยภาพให้เต็มที่แต่อย่าดื้อรั้นนั่นเองฝากประมาณนี้นะคะใครจะดูดวงส่วนตัวกับอาจารย์เจนทักใน ไลน์ Official นะคะตอบช้าไปบ้างก็ขออภัยและอย่าลืมกด Subscribe กดติดตามให้กับ Channel เทียนมงคลจักรวาลเป็นกำลังใจให้แก่กันและกันนะคะสวัสดีค่ะ